高市総理が通常国会の早期に衆議院を解散する意向を固めたことで、来月総選挙が行われる見通しですが、関係者によりますと菅氏はこの選挙に出馬しない意向を固めました。明日地元の横浜市で支援者らに説明する方向で、その後記者団の取材にも応じる予定です。だいきゅうじゅうきゅう代の総理として新型コロナウイルス対応などに当たった菅氏は、せんきゅうひゃくきゅうじゅうろくねんの初当選からじゅっき衆議院議員を務めていて、第二次安倍内閣から務めた官房長官の在任期間は歴代最長のななねんはちかげつにわたりました。
อดีตนายกรัฐมนตรี yoshihidesuga จากพรรคเสรีประชาธิปไตย แอล ดี พี ได้ประกาศเกษียณจากวงการการเมือง และจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎรครั้งต่อไป เขาหวังว่าจะสามารถใช้ประสบการณ์ทางการเมือง เพื่อช่วยเหลือคนรุ่นต่อไปได้ ข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวการเมืองที่สำคัญมากในประเทศญี่ปุ่น สำหรับป้าฝันคุณซูกะคือคุณลุงเรวะ ภาพที่ผู้ชายญี่ปุ่นถือป้ายชูอักษรคันจิอ่านว่าเรวะ คุณลุงเรวะ คือฉายาที่สื่อมวลชนและประชาชนญี่ปุ่นใช้เรียก yoshihidesuga อดีตเลขาธิการคณะรัฐมนตรี และต่อมาเป็นนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น โดยฉายานี้มาจากบทบาทสำคัญของเขาในการประกาศชื่อรัชสมัยใหม่ของญี่ปุ่นคือเรวะในปี สองพันสิบเก้า คุณซูกะเกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ในครอบครัวชาวไร่สตรอเบอรี่ แตกต่างจากชนชั้นนำทางการเมืองคนอื่นๆ ที่ครองอำนาจในญี่ปุ่นมาอย่างยาวนาน หลังจากจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยโฮเซในกรุงโตเกียวก็เริ่มทำงานทางการเมือง เลือกเข้าชมรมคาราเต้ของมหาวิทยาลัย เพื่อฝึกฝนทั้งจิตใจและร่างกาย คุณซูกะประสบความสำเร็จในชีวิตราวกับตัวเอกในมังงะ ภาพหนึ่งที่ป้าฝันเห็นประจำคือภาพผู้ชายยืนบนโพเดียม ผายมือเชิญผู้สื่อข่าวถาม คุณซูกะตอบคำถามด้วยท่าทางเป็นกันเองในบางวัน บางวันก็มีอาการเหนื่อยล้าเครียดแบบเก็บอาการไม่อยู่ ความเครียดสะสมพักผ่อนน้อยด้วยตำแหน่งพ่อบ้านประจำคณะรัฐมนตรี หรือหัวหน้าเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เป็นตำแหน่งทางการเมืองที่สำคัญมาก ว่ากันว่าคุณซูกะได้ครองสถิติการดำรงตำแหน่งนานที่สุดประมาณ แปด ปีเต็ม ไม่ใช่ เจ็ด ปี แปด เดือน ป้าฝันไปส่องคอมเมนต์ของชาวเน็ตญี่ปุ่น ต่างพากันขอบคุณสำหรับความทุ่มเทในการทำงานการแบกรับความรับผิดชอบอันหนักหน่วงเช่นนี้มาหลายปี คุณซูกะได้นำพาประเทศผ่านความยากลำบากมา แม้จะไม่ใช่นักการเมืองที่โดดเด่น แต่แนวทางปฏิบัติ และความทุ่มเทเบื้องหลังในการขับเคลื่อนการเมืองระดับชาติของเขาสมควรได้รับการยกย่องอย่างสูง